แต่ จี เอ็ม โอ มีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต สมมติอยากจะให้ถั่วฝักยาวมีความยาวขึ้นเอายีนของงูมาใส่ ได้ครับอันนี้คือ จี เอ็ม โอ ในเชิงลึกนะแต่ว่าเขาไม่มานั่งคุยกันบนเวทีเพราะว่ามัน มันเป็นเรื่องเสียเวลาเพราะอธิบายไปก็ไม่มีใครเข้าใจ เพราะเราไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเราไม่ได้มาลง
แต่แม่เลยค่ะแม่สะดวกตรงไหนถึงไม่ต้องยกมาแม่คนยืนได้เอาคนนั้นแม่ เอาแต่แม่สะดวกไม่ต้องยกห้องมาแต่คนยืนได้ที่เอาคนแม่กันไปตรงนั้นเลยค่ะ ได้เพ่กับแม่ตรงนั้นก็ได้ค่ะ เป็นยังไงต้องปรับบนล่างนะ จ้างหัวมันเป็นอะไรไม่รู้
อะไรลาย
คนได้เลยค่ะ
มันจะเป็นเส้นๆเป็น เหมือนคลื่นทะเลอ่ะ ป้าต้องลายมันจะ
อ๋อ หนูไม่ล้างขี้
เช้าหนูไม่ล้างตุ่ม เพิ่มไฟเลย
คนโบราณแล้วแม่เตอร์กับฉันรุ่นรุ่นเดียวกัน
ทำไมอ่ะ
สายเย็นเย็น เดียวกัน
ถ้าเป็นภาษาทางโน้นมันจะเรียกว่าฟีโรโมนพูดให้เป็นศัพท์
ก็
ฟีโรโมนเออ
คือ ก็คือ
ว่าไอ้ขี้ผึ้งนี่มาดูเออ
ก็คือ ก็คือกลิ่นผึ้งก็คือ
เสร็จนะเสร็จแล้วก็ปิดนะครับนะปิด ปิดเพื่ออะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเวลาเราตั้งเนี่ยถ้าเราตั้งไม่อย่างเงี้ยมดแดงมันต่อนะต่อตัวนะขนาดนี้นะ แต่ถ้าอย่างนี้มันมันไม่มีโอกาสต่อได้
นี่ นี่ ถ้าคิดอย่างเงี้ยนี่มันต่อตัวถึง
อ่าผึ้งอยู่นะมดแดงจะมาโออยู่เต็มนะตรงนั้นนี้นะ
รอโอกาส
เออรอโอกาสเมื่อไหร่ที่ว่ากิ่งไอ้นี้หลุดมาปุ๊บมดแดงใส่ได้ รู้เลย แต่ทีนี้ผมเคยทดลองนะในขณะที่ว่ามดแดงมันกำลังรบกับมดแดงเนี่ยนะ เราไปเที่ยวปัดนะผึ้งมันจะมันมันรู้เลยว่าเราไปช่วยมันนะ
อืม
เออมันไม่ต่อยเรา
อ๋อ
นะ นะครับ อ๋อทีนี้ผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรฉวางนะครับนะผมทำ การเลี้ยงผึ้งเนี่ยครับผมทำเป็นอาชีพเสริม ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับจากการเริ่มต้นเลยนะครับ นะเริ่มเริ่มลงมือทำนะครับผมทำตัวนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้เอื้อกับงานตำรวจนะครับนะซึ่ง ผมจะพูดไว้ใน YouTube นะครับใน YouTube ท่านเข้า YouTube พิมพ์คำว่าสารวัตรผึ้งนะครับผมจะบอกไว้หมดแล้วในนั้นประมาณ แปดถึงเก้าคลิปนะครับไม่ว่าช่องสามช่องไทยรัฐทีวีช่องอะไรไม่รู้ช่องไหนบ้างนะครับตอนที่อยู่สามจังหวัดภาคใต้ ช่องห้าช่องสิบเอ็ดอะไรก็นะ เอ่อก็ทำไว้เพื่อที่จะถ่ายทอดนะครับให้ชาวบ้านหรือคนทั่วไปที่สนใจเนี่ยเขาได้รู้นะครับนะ วิธีการทำนะครับ ขนาดของกล่อง เอาเดี๋ยวพูดเรื่องเรื่องเรื่องชนิดของผึ้งก่อนนะครับ เป็นพื้นฐานนะครับผึ้งเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสี่ห้าต้นไม้สูงๆตามป่าเขาตามหน้าผานะครับนะอันนี้เขาเรียกว่าผึ้งผึ้งหลวงนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างโต นะครับให้นะครับนะอันนี้เนี่ย ศูนย์เลี้ยงผึ้งอยู่ชุมพร เชียงใหม่ เขาเอง นะครับ ต้องให้อาหาร นะครับ ต้องให้อาหารเป็นน้ำตา
เอ่อเมฆฝนก็ใช้การขยำขยำ แล้วก็มัดได้เลย มันก็จะเป็นลายวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเกล็ดแก้ว อ่ะ <laughs> เกล็ดแก้วก็คือเอาเชือกมากางแล้วก็ม้วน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 แล้วก็รูด ดึงให้ตึงแล้วก็เหมือนไส้หมูอะค่ะ
เอาเสื้อพี่ก็ได้นะอันนั้นน้องจะได้ทำอันนั้นพี่แนนจะได้ทำ
ชิงดวง ชิงดวงก็เป็นแบบนี้
วุ้นเอาของพี่ไปก็ได้เพราะพี่จะได้ทำเอง
เราก็หยิบขึ้นมาเลยหนึ่งจุดใช่ไหม แล้วก็มัดปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย ก็จะได้ชิงดวง แต่เราต้องมัดหลายๆ แต่ถ้าเราอยากได้แบบลายแบบนี้ด้วย เราก็เอาก้อนหินใส่เข้าไป เพราะตรงที่มันเกิดรอยยับเนี่ยมันก็จะเกิดลาย ตรงไหน
อะไรนะคะพี่ดีเจอยากได้ข้าวกล้องเหรอคะ
ตัวเราอาจจะใช้ไล่ๆก็ได้
ใช่ เนี่ย เหมือนตัวเนี้ยค่ะ ตรงนี้อาจจะเป็นเมฆฝน ตรงนี้อาจจะเป็นแบบ เป็นลายน้ำแบบนี้ค่ะ
ไอ้นี่เมฆก้นแล้วก็ตรงนู้นตกนักเลย
คืนแล้วเป็นคืนแล้วค่ะ
อะไรอย่างนี้ แต่เหมือนไม่ใช่ว่าวัยรุ่นกันก็
ตรงที่ไม่ลาง
มันตามตูดพี่มา พี่ไม่ล้างตูด
ถ้าเกิดเรามัด
นี่คือเข้าเลย ทีนี้ตอนนี้ก็จะบอกว่า สิ้นอายุทำพันธุ์วันที่สี่เดือนสิบปีหกนี่ปีหกสามนี่เข้าไปที่ปีที่สามแล้ว ก็เมล็ดพันธุ์ยังปลูกได้อยู่ถึงปีหกสามเห็นไหมจนถึงปีหกสี่ยังปลูกได้แต่อาจจะขึ้นไม่ดี นะครับ ทีนี้ ทีนี้เนี่ยผมจะบอกว่าเวลาเราเราไปเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ ถ้าเป็นซื้อเมล็ดซองนะครับ ควรจะดูวันที่ และแหล่งรวบรวมที่นำเข้าเป็นหลัก ถ้านำเข้าจากต่างประเทศตรงถึงบอกว่าผักกาดพวกเนี้ยเวลาปลูกภาคเหนือสวยมากเพราะพื้นที่แหล่งรวบรวมพันธุ์มันที่นู่นไง เห็นไหม แต่คนใต้คือควบคุมแมลงควบคุมอากาศอย่างเงี้ยแต่ต้นทุนการผลิตจะสูงเห็นไหมมันก็จะมีปัจจัยในการเสร็จปุ๊บเลยแหล่งรวบรวม วันวันที่นำเข้าอ่ารวบรวมและนำเข้าวันวันที่เท่าไหร่เดือนไหนปีไหน แล้วก็สิ้นอายุทำพันธุ์เมื่อไหร่เอาเชื่อแล้วทีนี้ปลูกก็ไม่ขึ้นแล้ว โดนก็ทีนี้ก็ไม่ต้องพูดไงคือให้เขาปลูกไป <laughs> บอกเม็ดไม่ดี ควรจะดูข้างหน้าครับ ว่าเป็น เอฟ วัน หรือเปล่า ถ้าเป็น เอฟ วัน คือลูกผสม เอฟ วัน คือลูกผสม ที่เขียนว่า เอฟ หนึ่ง อ่ะ
เอฟหนึ่ง
ในนี้ไม่มี เขาไม่มีนะครับไม่มีเขียนว่า เอฟ หนึ่ง ไว้ แต่ส่วนมากถ้าเป็นไอ้
คนนะครับ ชื่อเล่นว่าเราพุ่งนะครับ อดีต อดีต รองผู้กำกับสืบสวน อำเภอสวางนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็เพิ่งจะเกษียณอายุราชการ มา เนี่ยเมื่อกันยาที่ผ่านมานะครับนะ เรามาแนะนำเรื่องการเลี้ยงผึ้งโพรงไทยนะครับซึ่งผมได้ทำมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับตัวนี้นะครับ นะเพื่อเป็นการเสริมรายได้ให้กับเรานะครับปลอมมาขายเราอยากให้เราไปทำเองนะครับ ซึ่งมันก็ทำไม่ยาก นะไม่ยากเลยนะครับ ผึ้งเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสี่ห้าพวกนะครับอันดับแรกเลยคือผึ้งหลวง ผึ้งหลวงเนี่ยมันจะอยู่ตามต้นไม้สูงๆตามหน้าผานะครับ ตัวมันเนี่ยค่อนข้างจะโตนิดหน่อยนะเท่าเท่ากับเท่าตัวต่อนะครับนะ ให้ไปมาน้ำผึ้งเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับแต่ว่าไม่ใช่ของป่านะครับซึ่งถ้า
ถ้าพืชที่มันมียางเนี่ย มันก็จะ มีคุณมากกว่า อย่างเช่นขมิ้น เอ่อคราม มังคุดเปลือกสตอ หรือว่าเอ่อต้นนนทรี ต้นไม้แดงไม้ เอ่อสักอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้มียางติดดีขึ้น
อืม ไม่สักกับสีแดงเลยแหละ
ใช่ แต่ละชนิดมันก็
อืม ครับ
ถ้าเราสมมติบ้านเรามีไม้สักเยอะอย่างเงี้ยเราก็เอาขี้เลื่อยมาก็ได้ค่ะ หรือว่าเอาไม้มาต้มไว้อย่างเงี้ย มันก็สะดวกกับเราแล้วก็
ใบมันใบมันแดงแป๊ดเลยใบไม่สัก
ใช่ นั่นแหละค่ะ มันก็จะทำให้เนี่ยค่ะ ตรงนั้นมันก็จะเป็นสีขาว ตรงที่เรามัดเนี่ย มันจะเป็นสีขาว ตรงที่มันโดนมัดไว้อะ แล้วก็มีวิธีการก็คือ มีลายให้เลือก เบื้องต้นนะคะ หรือใครที่มีความชำนาญแล้วเนี่ยหนึ่งหนึ่งผืนเนี่ยเราอาจจะเอาหลายลายก็ได้แล้วแต่ไอเดียแล้วแต่ อันนี้คือ guideline คร่าวๆว่าวิธีการมัดแบบนี้จะได้แบบนี้ ถ้ามัดแบบนี้ม้วนม้วนใช่ไหมคะ แล้วก็ดึง รูด ให้มันเป็นรอยยับแบบนี้ มัน กระบวนการก็คือว่ารอยที่มันยับเนี่ยค่ะ มันก็จะเกิดลาย เพราะว่าเรามัดเอาไว้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ขยำแบบ ที่ก่อนหน้า นี่ค่ะ ก็จะได้เรียกว่าลายก้อนเมฆ หรือเราจะเรียกอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่ <laughs> อ่ะสมมติว่าชิงพระจรทรงกรดอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการก็คือ อันนี้มันจะมีสองเส้นใช่ไหมไอ้สามวง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องได้อะไรเลย แต่บ้าได้ดิ
ให้หมี
ใช้วิดีโอ การวิธีการส่งแป้ง
แม่ว่า
แป้งนี่มันสำคัญ
สำคัญสำคัญว่าใครร้อนนี่ละส่งแป้งส่งแป้งอ่ะ ติดกันติดกันติดกันอย่างวะ
นั่นวิธีส่งแป้งใส่น้ำมันด้วยเหรอ
ใส่นิดหนึ่งใส่นิดหนึ่งตอนต้มแป้งเดี๋ยวต้มเสร็จเลยวัน
ทำงานนี่น่ะ
โอ้ยมันทำงานมันเดียวทีนี่แหละต้องให้มันหัดส่งแป้งให้เขาเลย
อย่างนานนี่วันนี้ไม่ทำนะ
น่ะให้หน่อยมันว่าอย่างนานมันนะ
ไม่กล้าถือก็ใครอะไรนี่
ก็อย่าได้นะ
เมื่อก่อนก็บอกว่าเวลาทำขนมนี่ต้องเคาะยาต้องเคาะเคาะเคาะ
ไปได้ยินทุกบ้าน
เออเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
ตั้งนี้ลูก
ไม่ได้ใช้แล้วยังอยู่เลยยังอยู่
เอาไปว่าเดี๋ยวเราค่อยติดต่อกันนะครับ ก็ผ่านกลุ่มนี้แหละทีนี้เวลาเราเอามะละกอโอเคนะครับเรื่องมะละกอพอจะเข้าใจพื้นพื้นทีนี้เรื่องเมล็ดพันธุ์ใครเคยไปซื้อเมล็ดพันธุ์แบบเป็นเมล็ดซองมาปลูกบ้างพี่แนนส่วนมากก็ซื้อทีนี้พอซื้อปุ๊บแต่ละคนรู้ไหมว่าเวลาไปซื้อเราควรดูตรงไหนบ้าง
วันหมดอายุ
อ่าหนึ่งวันหมดอายุ
ยี่ห้อ
ยี่ห้อ
การตัดต่อพันธุกรรม
เพราะว่าของไอ้ไอเกียร์สายจะไม่ค่อยดี
ครับ จริงๆมัน
สอนแดงจะดี
มันดีทุกตัวนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะเลือกตัวที่ไม่เหมาะกับจังหวะ เขือเทศด้วยกันนะ
เอามาเขือเทศได้
อ่า
เอามะเขือที่
ถ้าพี่พี่เลือกสอง
อันนี้
สองนู้น
เหตุผล
เหตุผล
ชินตา
ชินตาเพราะเห็นว่าลูกมันกลมลูกแดงตามต้องการ เราเชื่อสิ่งที่เห็นข้างหน้า
เข้าการตลาดเขา
เราเชื่อสิ่งที่เห็นข้างหน้า เพราะว่ามันโฆษณาชวนเชื่อมันสวยอ่าถูกไหม เราเนี่ย เราไม่ได้ดูถึงหลักปัจจัยที่มันจะพาไปปลูกต่อ อันนี้
ก็จะมีความ
เดี๋ยวเขาใช้ลังหรือใช้รัง ก่อนที่จะไปต่อ
ใช้ลัง
เออโอเค
ลังผึ้งครับ
ครับผม
ครับผมลังไม้นะครับก็คือไม้เนี่ยจะเป็นวัสดุที่เราอาจจะหาได้ในในในเขตพื้นที่ของเรานะครับก็จะมีความว่าหนึ่งคือต้องแข็งแรงเพื่อไม่ให้ลมพัดกันโชกแล้วก็ล้มนะครับก็จะเป็นตัวตัวตัวแกนกลางนะก็จะเป็นท่อสองนิ้วนะครับแล้วก็อัดลงไปด้วยปูนซีเมนต์นะครับ ยาวประมาณเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ แล้วก็
ไม่ไม่ว่าจะเป็นใบลำต้นแล้วก็เปลือกมังคุดนะคะจากการที่ได้เรียนรู้มาจะเป็นจะเอาส่วนใบมาต้มอะค่ะวิธีทำคือหนึ่งใช้ใช้ใบมังคุดย่อยให้เล็กลงที่สุดค่ะสองต้มใส่เกลือประมาณหนึ่งวันเพื่อให้สกัด สีเอ่อสีได้ออกมากมากที่สุดค่ะ สามเอาผ้าที่เส้นใยธรรมชาติสีขาวเอามาซักให้สะอาดค่ะสี่มัดผ้าตามแบบลายที่ต้องการ ดูไม่เห็นแล้ว <laughs> ห้าต้มสีเข้มข้นขึ้นค่ะเจ็ดยกจากน้ำด่างเอาไปแขวนไว้ให้แห้ง แปดแกะสายมัดออกแล้วจะได้ตามแบบที่ต้องการ สรุปคือเป็นการรักษาอัตลักษณ์พื้นถิ่นสามารถนำไปปรับใช้ กับของที่มีอยู่ในชุมชนและเป็นการ สร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะขอบคุณค่ะ
คุณนะครับจากการที่เราไปดูมานะครับก็คือ เอ่อเขาใช้ใบจากมังคุดนะครับแต่ว่าท่านวิทยากรบอกว่าใช้อะไรในพื้นถิ่นเราได้ทั้งหมดนะครับอย่างเรามี วัตถุดิบเป็นขมิ้นนะครับมันก็จะออกเป็นสีเหลืองนะครับจากลูกสตอเราก็จะได้เป็นสีออก เขียวๆแก่ๆนะครับแล้วก็ จากดินลูกรังก็บอกสีสวยมากอ่าอันนี้ครับก็น่าสนใจนะครับแล้วก็สีจากไอ้ฝางจากไอ้เสื้อหม้อห้อมที่มาจากต้นต้นห้อมนะครับจากของเมืองแพร่เนี่ย
ด่างหรือกรดอย่างเงี้ยค่ะที่มาจากธรรมชาติที่ตัวทำพริกให้สีมันเข้มขึ้นหรือสีมันเปลี่ยนไปเนี่ยค่ะมันจะมีหลายประเภทหลายชนิดมีน้ำปูนน้ำเกลือน้ำเอ่อ สนิมน้ำ อ่าด่างทับทิมก็ได้หรือว่าขี้เถ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเกิดการทดลองใหม่ได้ตลอดเวลานะคะไม่ใช่ว่ามีแค่เนี้ยเราก็จะเอาอย่างเนี้ยไปทำแต่ว่าเราต้องศึกษาแล้วก็ทดลองไปเรื่อยๆ
ผ่านการตัดต่อพันธุกรรม และก็เป็นเมล็ดพันธุ์พืช จากการเก็บเมล็ดพันธุ์พืชเองโดยธรรมชาติ หรือเป็นเมล็ดพันธุ์พืชจากพื้นบ้านนะครับ เรามาดูเมล็ดพันธุ์พืชจากการตัดต่อพันธุกรรม ทางอาจารย์แสบ ให้ข้อคิดแล้วก็ให้วิธีการในการดูเทคนิคในการดูเมล็ดพันธุ์พืชที่เราไปซื้อมาจากร้านค้า หรือว่าเมล็ดพันธุ์พืชที่ แล้วก็การเอาไปปลูกเนี่ยครับมันเหมาะสมกับภูมิอากาศภูมิประเทศแหล่งนั้นๆหรือเปล่านะครับ รวมถึงการวันที่รวบรวมนะครับ เพราะว่าวันที่รวบรวมเนี่ยมันจะนำมาซึ่ง อายุของเมล็ดพันธุ์พืชนั้นๆนะครับ มันจะส่งผลถึงเปอร์เซ็นต์การงอกนะครับ ส่วน เราจะสังเกตเห็นว่า
ตอนแรกไม่ใช่อาจารย์นะ <laughs> เปรตเปรตแสบ <laughs> ฝั่งโน้นก็บอกมาแต่ว่าจริงๆน่าภูมิใจนะเวลาเขาบอกว่าเป็นเปรตนะครับเวลาเป็นปราชญ์นี่ต้องวางตัวในที่ที่พอพอดีไหมพอเป็นเปรตอยู่ยังไงก็ได้สบาย ที่บอกมาทั้งหมด แล้วผมชอบอยู่คำของคนหนึ่งที่ไปนั่งฟังเมื่อกี้พี่พัดครับ พี่พัดหาย ต้องบอกว่าอ่าอยู่นี่ <laughs> พี่พัดบอกว่า ถ้าไม่ซีเรียสขนาดว่าต้องเอาไปทำอะไรที่มันจริงจังนะ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากคือถ้าจะปลูกกินนะเก็บไปเถอะเก็บยังไงก็ได้ให้พอมีกินฟักทองปลูกไม่มีลูกกินยอดก็ได้ถูกไหมไม่ได้หมายความว่าต้องเก็บเมล็ดเสมอไปแต่มันก็ต้องซื้อเม็ดใหม่แค่นั้นเองอย่าไปอย่าย้ำว่าไม่ต้องไปซีเรียสมากแต่ว่าให้เก็บไว้อย่าให้ขาดแค่นั้นเองมันถือเป็นแหล่งอาหารของพวกเราถ้าไม่มีอาหารกินก็ตายก็แค่นั้นเองครับ
อันที่สอง
แต่ช่วงมันไม่เดียดเหมือนราคาไม่
อ๋อแล้วที่ทำเป็นลากรอบจะไม่ไม่ได้เป็นลาโรยแบบนี้นะ
เออไม่ใช่ นั่นก็โรยได้
อ๋อถ้าถ้านครไทยเป็นลาแบบนี้ใช่ไหม
เออ นี่แต่ว่าเขาทำปลาลูก เด้ โอ้ย
อ๋ออันนี้ขายแบบ
แต่เรื่องนี้พี่แป้งแต่ไม่ใช่ได้ออก
บอกไม่ใช่ไปไหนตามต้องก็เอาไปอย่างเดียว
แกย่องมาค่าย ทำก็ทำเดียวนี่
เมื่อรักว่า เขาไปเอาตึงเอากระค่ายลั่นอะไรแบบนี้
จ้ะ วันก็ให้มีติดต่อกันนะให้
จ้า
เราไปติดต่อของเขาเองมันก็ซึ่ง เขาทำเองดี
ผมชิมเลยนะ ผมยึดเลยนะ
อ๋อเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ
เออถ้ามันเล่นบ้านเด่นเราเรียนเนี่ย ใน เอาเลยจ้าเอาเลย
ส่วนรวมก็มั่งนั่น
ไม่ต้องเลย
กองกลมก็เราเราที่ว่าบัวเขาก็ผมมั่งประมาณ
อ๋อได้ไม่พื้อ
เออ
นี่คือ
น่ะ บอกอะไรว่าคนนั้นแต่ว่าคนนี้เนี่ย
งานน้ำมันนิดแล้ว
เออน้ำมัน
ใช่ใช่เคยดีแล้ว
อาเกี้ยว อาเกี้ยวยื่นเลยเราออกอาเกี้ยวไปไหนครัวด้วยกันก็ได้ในครัวไปหาน้ำมันมาให้ น้ำมันก็เขาน่าจะมีเราวันนี้ แม่น้ำมัน เก็บเนื้อก่อน วันดีนะเก็บจุดจะเอาลงก็นายเขาว่าเขาตายอยู่กันเจ็ดวัน